เอาปั้นหน้าเป็นช้างไม่ผิด
ค่ะนี่นะคะเราทำกินแซลมอนนะคะ
กระป๋องหนึ่ง
อ่าวันนี้อะไรวันนี้อ่าอะไรนะอะไรนะคะ
นี่ค่ะแซลมอนแล้วก็จิ้มน้ำยำลงไปเลยนะคะ
โอ้ย
ถ้าปากกว้างลูกปากอ้อมแล้วก็เคี้ยวค่อยๆเคี้ยว ให้มันดู
อร่อยมากค่ะ
ใช่ใช่ให้มันดูเหมือนให้ให้ให้คนน้ำลายไหลอ่ะให้ให้คนน้ำลายไหลกับเราอ่ะ
อืม
อืม
อะไรก็บอก วิธีกินแซลมอนนะคะ ต้องอ้าปากกว้างๆแล้วค่อยๆเคี้ยว
อืมอืมอืม
ค่อยๆเคี้ยวแบบ มันจะอร่อยเวอร์
แล้วก็มี
เห็นแล้วอยากกินด้วยไหมคะ
มีหลายชิ้นเลยนะคะ
เฮ้ยเป็นเด็กนะ
Happy birthday ค่ะ ช้างหนูอะ
เอาแป๊บหนึ่งกำลังปั้นน้ำอยู่
จะลัง
มีน้ำด้วยเหรอคุณอ่ะ
แล้วนี่ค่ะ
จะลังเออปั้น
ลงไปเลย
ปั้นช้างให้เป็นตัว ขอบคุณครับ
โอ้ยสุดยอดเลยอร่อยอร่อย
เอ๊ะ ถามคนรุ่นนี้มีน้ำแล้วถามรุ่นผมยังไงเนี่ย
อืม
ฮะจ้า
ครับ
รุ่นป๋าก็
เขาถามเขาถามรุ่นนี้มีน้ำแล้วรุ่นผมจะถามยังไงเนี่ย
โอ้ยรุ่นป๋าได้แห้งขอดหัวโตแล้ว
เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้
ไม่มีน้ำ
อันนี้เขาเรียกเขาเรียก
ถ้าหนูจะไปกิบ
อันนี้อิน
นี่แหละนี่แหละลุงจะลง
อันนี้อินทผลัมนะคะ
พังหมดแล้วใช่ไหม
กินน้ำ
มีหน่อยนี่
จะผาลำ
อันนี้อันนี้อินทผลัมนะคะ นี่ ของแพงเคยกินไหมคะ
อ่าจากที่ไหนครับ จากที่ไหนครับ
อ่าอันนี้
จากสวนไหนนะ
อันนี้ของอุ้ยแมงหัว
เอา
ของคุณโจค่ะ คุณโจซื้อนะคะ นี่รู้ไหมโลเท่าไหร่รู้ไหมเนี่ยพันห้าพันห้า
แพงมากค่ะ
พันห้าแพงมากเลย แล้วทีนี้เราก็จะกินทุกเม็ดเลย วิธี
เม็ดก็ไม่เหลือ
วิธีวิธีกินนะคะ เราต้องกินแบบนี้นะ
ไอ้โจอย่างอย่างนี้อย่างอย่างนี้หาซื้อที่ไหน
เอา เม็ดก็ไม่เหลือ
นะคะแซลมอนแล้วเราก็จะมา
ยืนตรงนี้
กินน้ำยำเลยนะคะ
นี่ยืนตรงนี้ เออ เนี่ยเห็นไหม
โจอย่างนี้หาซื้อที่ไหนเนี่ย
เอาวะเดี๋ยวลงป้อนเอาเอาเอาวะเดี๋ยวลเดี๋ยวป้อนเนาะ
หนูกินเองได้ค่ะ
ตลาดไม่มีนะ
หมดแล้วไปบอกแม่ปะแซลมอนหมดแล้วอะลูกหาอะไรมากินปะ
แซลมอนยัง
อร่อยมากเลยนะ
เผื่อว่า
โอ้ยของของคอหมอบัวยังเนี่ยหมดแล้วเนี่ย
ก็เลยลูกอะนะเขาฟาแฝดกันเขาไม่เขาไม่ห่วงกันใช่ไหมดา
ถ้าถ้าอยากเห็นหมอบัวตอนเด็กก็ดูตอนนี้ ถ้าอยากเห็นอันดาอันดาตอนนี้ ก็ดูตอนนี้ ใช่ไหม
พระเจ้าเนี่ยนะจะเอาไป
เพราะว่าไปในฝาแฝด
ขออนุญาตนะครับ หมอบัว
เอาเลยค่ะแต่คนละผิวกันเนาะเหมือนกันไหมคะกำดาไปเหมือนยิงเหรอ ไม่เหมือนพูดเล่น พี่ปูพูดเล่นเฉย
เหมือน
นี่นะวันนี้นะ
ๆไม่เหมือนเนาะเหมือนไหมไม่เหมือน
เหมือน
เหมือนตรงไหน
เราจะเก็บ จะเก็บ
เนี่ยแล้วก็หมอหมอบัวไปเอาใหม่ปะ
เขานอนกับคนอื่นไม่ได้ แต่นอนกับพี่ได้พี่ดูเดี๋ยว
เอาไปเอาไปหยิบนู่นปะ
เอาอยู่ด้วย ทำไมกล้องไม่น่าไม่หล่อเนาะ
ฉลองวันเกิด แม่หนูนะคะ
อืมวันเกิดใครนะวันเกิดคุณแม่อ่ะอวยพรคุณแม่ผ่านผ่านกล้องดิเดี๋ยวคุณแม่ดูป่ะ
ทำไมกล้อง
เดี๋ยวดูให้แม่ดู
ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะครับอ่ะพูดได้พูดอวยพรหน้ากล้องดิ
สวัสดีขอนะ
อ่ะอ่ะอวยอวยพรป้าเคียงดิอวยพรนะ
ขอให้ป้าเยียมมีความสุขมาก
คุณไม่ดื่มเหรอ
ๆ นะคะ
ไม่เดิมแล้ว
กระป๋องกระป๋องเดียวไม่เป็นไรมั้ง
เออมันมันนะคะโอ้ยอย่าบีบพี่พี่เจ็บ มีน้ำไหม
แล้วอีกได้นะ มีอีกดูดิ
ว้า
โอเค
ว
thank you thank you
เห็นไหมมันน่ารักแค่ไหนเลยนะ
อ่า
อืมฝ่าย service นะ
จับ ใครมีน้ำมั่งขอน้ำ
นี่นี่โฟกนี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ ไว้วันหลังจะเนรคุณนะคะ
อ่า
ไว้ไว้ไว้วันหน้าจะเนรคุณ
ไม่เป็นไรค่ะเออเออ
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ครับครับมีแล้ว
ไม่ให้
มีอะไรเพิ่มเติมบอกได้นะครับมีปลาแซลมอนสดนะครับ มันนำมาจากไอ้ส่งมาจากเกาหลี
คุณโนนให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับขอให้ได้ขอให้โดน
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ ได้มีโอกาสกินแซลมอนนะครับ
ไม่ใช่เราทุกคนมีสภาพหมดเพราะว่าตั้งแต่เชียร์กันเลยหักเอ้ยไอ้หักเงินลูกน้องหมดเลย
อย่าอย่าอย่าพูดดังพอดีมันมีกล้องอยู่
โอ้
อร่อย อร่อยมากเลย
หืม
เส้นหมี่ไม่ได้
ก้มเนี่ยก้มหน่อยให้เออให้หน้าหน่อย
เอาแค่นี้แหละ
ขอน้ำหน่อย
อันนี้เขากินเขากินเป็นกระสอบนะ
เอาน้ำให้ดูน้ำเปล่าดีไหม
จริงเหรอลูก
จริง
ฮะ
เอาน้ำเปล่าดีไหมคะ
ยัง
พ่อขอน้ำเปล่าเดี๋ยวน้องพ่อขอน้ำเปล่านะน้องน้องคนเก่ง พ่อขอพ่อขอน้ำเปล่าแทน เอาแค่อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์พอไม่ต้องเยอะ
ผผสมกับน้ำเปล่าค่ะ
หนึ่งสองสาม
พอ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 
พอพอ
โอ้โหปาตะกร้าแบบ
ไปใส่น้ำแข็งไปใส่น้ำแข็งไป
ใส่น้ำแข็งด้วยลูกผสมกับน้ำเปล่า
หนูใส่แล้วค่ะ
อืมผสมกับน้ำเปล่าด้วย
ผสมกับน้ำปลาจะจืดหน่อย
ป๋าว่าจะเลิกขายเลยนะไปน้องเปิดร้านไอ้เปิดไอ้
ไม่ไม่มันจะอร่อยไง
มันจะแบบมันใส่โซดาด้วย
เปิดห้องไอ้เปิดไอ้
ใช่
นักร้องไงป๋า
บรรยากาศแบบนี้
มีหมดแล้วลูกน้องร้องเพลงได้ตีกลองได้หมดทุกอย่าง
บรรยากาศแบบนี้จะกลับมาเมื่อไหร่ในความเป็นจริง
อืม
ใครขยับเก้าอี้
เบนแบลชแบลถ้วยตักดีกว่าไหม
อ่ะไปเอาไปเอาถ้วยแบบนี้ไป
พี่มินรอบ พี่มินอยากให้หนู
แบลถ้วยมาไป
อืม
ของ
เพราะว่าได้ลุงลุงหยับให้เดี๋ยวลุงหยับให้
เอาน้ำเอาน้ำแบบ
มานี่มา มิ้นมา มานี่มานี่เอาเอา
ขยับไปที่เดิม
เดี๋ยวตักให้จะกินอันไหน
ฝั่งนี้ฝั่งโน้น
กินอันไหน
โอ้ยด่า
ดา น้ำหนักเท่าไหร่ครับลูก
พี่มินสี่สิบสองหนูสี่สิบเอ็ด
จริงเหรอ
เหรอเอาพยายามทำน้ำหนักให้เท่ากันใช่ไหม
ไปหาจิ๊กโฉวใส่ลูกอันนี้มันใส่มาตาดใส่ไม่ได้เดี๋ยวขึ้นจมูก โอเคจิ๊กโฉวมันอยู่ทางโน้นมี
เอาอวยอวยพรแม่เคียงหน่อยดิ
กินน้ำย อ่าขอให้
เอามานี่มาใส่น้ำยำให้มาเพราะว่ามันข้ามหัว
มันมีหายไวๆนะคะ
ลุงยังเขาเข้าใจไหมเออไป
พ่อ ก็น้ำยำแล้วก็กินแบบยำแบบ
ผมผมกำลังมีความคิดว่า อยากจะหา อยากจะบันทึกแบบเนี้ย ลง YouTube เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมเคยเห็นแต่ในเคยเห็นแต่ใน Facebook ครับ เพิ่งมาเจอตัวจริง ตื่นเต้นมาก
เจอกล้ามใช่ไหมพอเจอ
ทำแซลมอนอร่อยมากค่ะทุกคน วันนี้นะคะฉลองวันเกิดแม่ซื้อแซลมอนมาหนึ่งตัวนะคะใหญ่ด้วยนะ
พอเจอ พอเจอตัวจริงแล้วเจอกล้ามใช่ไหมคะ
เจอกล้ามเจอกล้ามไม่เป็นไรผ่าตัดแล้ว
กินต่อเลยนะ
ใช่ operation เรียบร้อย
อืม